สวัสดีครับเพื่อนคนรักเบียร์ วันนี้ผมจะพาเพื่อนไปชิมเบียร์ stout ตัวหนึ่งซึ่ง มีรสชาติที่ ดีมากๆก่อนที่ผมจะพาไปชิมเนี่ยผมจะมีเรื่องเล่าหรือเท้าความก่อนว่าเมื่อประมาณสัก2 อาทิตย์ก่อนมีคนซื้อเบียร์มาฝากผมจากประเทศเพื่อนบ้านเรานะฮะก็คือว่า แรกแรกที่เห็นเบียร์ตัวนี้เนี่ย ผมก็ งงว่าทำไมชื่อมันเนี่ยตลกจังชื่อว่า ABC Extra Stout จริงๆแล้วเพื่อนๆเนี่ยที่เคยไปเที่ยวตามชายแดนประเทศเราหรือว่าไปประเทศเพื่อนบ้านเราบ่อยๆเนี่ยในฝั่งภาคตะวันออกคงจะเคยได้ดื่มเบียร์ตัวนี้และคุ้นเคยดีนั่นก็คือว่าเบียร์ตัวนี้เป็นเบียร์ที่มีจำหน่ายในประเทศกัมพูชา แล้วก็ผลิตหรือว่าเป็นเบียร์ คือกระป๋องเนี่ยผมได้มาจากกัมพูชาครับคนที่เขาไปแถวชายแดนนั้นก็เอามาฝาก แต่จริงๆแล้วเนี่ยเบียร์ตัวนี้เป็น under license หรือว่าเป็นเบียร์ของสิงคโปร์ฮะของบริษัทเอเชียแปซิฟิกบรูรี่ หรือว่าเป็นบริษัทที่ผลิตเบียร์ไทเกอร์นั่นเองนะครับในประเทศไทยเราก็รู้จักกันนามไทยเอเชียแปซิฟิกบรูรี่นะฮะ คือครั้งแรกที่ผมได้มาเนี่ยผมก็มีความรู้สึกว่าชื่อมันตลกมาก เบียร์ตัวนี้ เป็น stout ซึ่งคราวที่แล้วเนี่ยเราได้ชิมเบียร์ stout ของมาเลเซียไปแล้วก็คือ Danish Royal Stout นะฮะของค่าย Carlsberg Group ตัวนี้จะเป็นของ Asia Pacific Brewery เป็น Stout ในไทยไม่มีในไทยยังไม่มีค่ายไหน ผลิต stout ขึ้นมาจำหน่ายเลยแล้วก็จำหน่ายในกัมพูชา ผมมีอคติหน่อยๆยอมรับในครั้งแรกว่าเบียร์กัมพูชาจะอร่อยหรือเพราะตอนนั้นเนี่ยผมยังไม่ได้มีข้อมูลเลยว่าเบียร์ตัวนี้เนี่ยเป็นเบียร์ที่ผลิตโดยบริษัท เอเชียแปซิฟิกบรูเวอรี่นะฮะ ก็เลยชิม ดื่มคือผมยอมรับว่าผมชิมไปแล้วดื่มไปแล้ว แวบแรก ที่ผมได้ดื่มมันเนี่ย มันประมาณแบบ พระเจ้าว้าว เหลือเชื่อมากว่าทำไม นี่เหรอเบียร์กัมพูชาทำไมรสชาติมันดีอย่างนี้ นี่เหรอเบียร์ที่จำหน่ายในประเทศกัมพูชาและขอโทษนะครับราคามันเนี่ยจริงๆถ้าเพื่อนๆคนไหนที่เคยไปเนี่ยจะรู้ว่าราคามันไม่แพงเลย มัน โดยปกติเนี่ยเบียร์ stout เนี่ยมันจะมีรสเปรี้ยวนำขมนำแต่ตัวนี้ มันขมหอมแล้วมันเข้มและหนักแน่น ก็เดี๋ยววันนี้ เราจะมาลองชิมกันนะฮะ ABC Extra Stout ครับ โดยเบื้องต้นเนี่ยผมต้องยอมรับว่าข้อมูลของมันเนี่ยที่ผมมี แล้วก็ที่จากหาในเว็บไซต์หรือว่าหาจากแหล่งต่างๆเนี่ยมีน้อยมากนะครับก็คือว่า ผมก็เลยจะต้อง ในคลิปนี้เนี่ยก็คือว่าจะเป็นเรื่องราวของรสชาติมันซะส่วนใหญ่ในเรื่องของประวัติหรือว่าอะไรเนี่ยคงต้องหามาเสิร์ฟในคราวหน้านะครับ ถ้าไม่ได้ชิมมาก่อนคงไม่รู้ว่ามันมีคุณสมบัติที่นอกเหนือจากรสชาติที่ดีแล้วมันจะมีคุณสมบัติที่ดีอีกนะครับโทษที คือว่ามันจะคล้ายๆเบียร์ของกินเนสคือเป็น stout ที่เวลาเราเทลงไปเนี่ยแล้วฟองเนี่ยมันจะเหมือนค่อยๆลอยขึ้นมานะฮะถ้าเราถ่ายวิดีโอแล้วเรากลับหัวมันเนี่ยเราจะมองมันเหมือนว่าเหมือนหิมะค่อยๆตกลงบนพื้นนะครับแต่นี่คือเหมือนหิมะมันจะลอยจากพื้นขึ้นไปสู่ด้านบน ค่อยๆก่อตัวขึ้นเป็นรูปร่างของฟองนะฮะสวยงามทีเดียวนะครับเดี๋ยวเราลองดูกัน นี่นะครับ ฟองมันจะทิ้งตัวลงมาทิ้งตัวลงมาแล้วตรงนี้มันจะไล่ขึ้นไปเรื่อยๆฮะสวยงามมากครับ ลักษณะตอนที่มันทิ้งตัวลงมาเนี่ยเหมือนฝนตกนะถ้าเพื่อนๆเคยดู ad ของ Guinness เนี่ยซึ่งเป็นเบียร์ stout ที่มีชื่อเสียงระดับโลกเนี่ยเขาก็จะ เน้นไปตรงเรื่องของฟองเนี่ยที่มันจะค่อยๆก่อตัวเนี่ยคือว่า ad เขาก็จะประมาณว่าของดีต้องรอได้นะฮะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะรอสักพักให้ฟองมันเซ็ตตัวนะฮะ แล้วก็มีอีกข้อหนึ่งที่น่าสังเกตคือเดี๋ยวลองหลังจากที่ฟองมันเซ็ตตัวเนี่ย ผมจะทำให้ดูว่าเวลาที่เราเทเบียร์ลงไปแล้วหยดน้ำมันตกกระทบผิวของเบียร์เนี่ยปกติเนี่ยมันจะเด้งขึ้นมาเป็นวงกลมใช่ไหมฮะมันจะกระดอนขึ้นมาบนวงกลมเหมือนหยดน้ำทั่วไปแต่ตัวนี้มันจะคล้ายๆว่า กระดอนขึ้นมาเป็นลักษณะเหมือนว่ามันยังเหนียวอยู่ครับมันมีความหนืดของตัวเนื้อเบียร์เยอะทีเดียวคือมันจะขึ้นมาเป็นลักษณะ เหมือน มันคือมันไม่แตกมาเป็นเม็ดนะครับมันจะขึ้นมาเป็น ติดกันขึ้นมาครับผมก็บรรยายไม่ถูกนะครับก็คือถ้าเพื่อนๆมีอยู่ในมือก็ลองเทดูนะฮะเดี๋ยวเราจะมาลองมาดมกลิ่นกันนะครับตัวฟองเนี่ยละเอียดมาก ละเอียดมากนะฮะแล้วก็ แตกตัวช้าก็คือคงรูปของฟองได้ ในระยะเวลาที่ประทับใจเลยนะฮะ สงสัยจริงเลยว่าเบียร์ดีๆอย่างนี้ทำไมไม่มีจำหน่ายในไทยและราคาไม่แพงนะฮะเดี๋ยวเรามาดมกลิ่นกัน ปกติเนี่ยผมจะเปรียบเทียบ ว่าเบียร์ที่มันมีรสดีๆเนี่ยกลิ่นมันจะเหมือนว่า กาแฟไหม้มั่งเหมือนกาแฟกลิ่นเหมือนกาแฟคั่วมั่งแต่ตัวเนี้ยกลิ่นคาราเมลหอมๆหวานๆปนกาแฟคั่วเนี่ย มันลอยขึ้นมาเตะจมูกนะครับ มันทำให้เราพอจะคาดเดารสชาติก่อนที่เราจะชิมได้เลยครับ กลิ่นมันหอมมากมันแรงมากเป็นกลิ่นเหมือนคาราเมลแล้วก็มีกลิ่นกาแฟแล้วเป็นกลิ่นเหมือน ธัญพืชคั่วฮะ กลิ่นขมก็มีนะฮะกลิ่นขมกลิ่นที่เราดมแล้วเราจะรู้ได้เลยว่ารสชาติมันจะขมนะครับ เดี๋ยวผมจะลองชิมนะครับ รสชาติเนี่ย ที่ผมบอกดีเนี่ย ต้องขอออกตัวก่อนว่าถ้าเพื่อนคนไหนไม่ชอบดื่มเบียร์ขมเนี่ยอาจจะไม่ชอบเบียร์ตัวนี้แต่เนี่ยขมได้ใจแล้วมันขมเหมือนเพื่อนถ้าคนไหนชอบดื่มกาแฟนะฮะและชอบดื่มกาแฟขมอ่ะเขาขมประมาณนั้นเลยทั้งผมไม่ค่อยเป็นคนดื่มกาแฟนะแต่ผมเคยดื่มกาแฟขม มันขมแล้วมันติดในคอ แล้วมันมันแล้วมันหอมนะฮะเพียงแต่ว่าเบียร์เนี่ย ความขมมันต่างจากกาแฟตรงที่ว่า เบียร์มันเราดื่มเย็นๆนะฮะแล้วเวลาเราดื่มลงไปเนี่ยมันชื่นใจ นะครับ มันก็ยังเป็นความรู้สึกเดิมสำหรับตัวผมคือปกติเนี่ยผมก็จะไม่ค่อยเชียร์เบียร์ตัวไหนเด่น มากเป็นพิเศษนะฮะ ก็คือว่าเกินคาดสำหรับราคาแล้วก็ ชื่อยี่ห้อซึ่งออกจะดูแหม่งๆหน่อยคือ ABC นะฮะถ้าเกิดว่าประเทศเราเนี่ยมีเบียร์ค่ายไหนที่คิดจะผลิตเบียร์ stout เราอาจจะตั้งว่ากขคก็ได้นะครับ ที่แปลกใจคือว่าเบียร์ตัวนี้เนี่ย อาจจะไม่ถูกปากคนไทยค่ายไทยเอเชียแปซิฟิกบรูเวอรี่เลยไม่นำเข้ามาจำหน่ายหรือยังไงไม่ทราบนะครับเพราะว่า มันก็เป็นเบียร์ของเอเชียแปซิฟิกบรูเวอรี่ของสิงคโปร์นะครับนั่นจริงๆน่านำเข้ามาจำหน่าย อยากให้เพื่อนๆได้ลองกันจริงๆนะครับ เมื่อมาดูที่กระป๋องนี่นะฮะเบียร์ตัวนี้ เขาบอกไว้เลยว่าเป็นเบียร์ที่ผลิต และบรรจุกระป๋องโดย Cambodia Brewery นะฮะภายใต้การควบคุมของภายใต้ลิขสิทธิ์และการควบคุมของ Asia Pacific Brewery สิงคโปร์นะครับ เป็น Extra Stout นะฮะเป็น Premium Quality Stout แล้วก็แอลกอฮอล์เช่นเดิมครับเบียร์ Stout Stout แปลว่าอ้วนคำว่าอ้วนหมายความว่าแรงนั้น Stout ก็คือมาจากว่า Extra Porter นะครับก็คือว่าตัวเบียร์ Porter ที่มันมีดีกรีแรงก็คือมันเบียร์ Stout เนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยโดย พื้นฐานวัฒนธรรมของมันจะต้องดีกรีแรงคือตัวนี้ 8% ครับกระป๋องนี้330 ml นะฮะ ก็ เพื่อนท่านไหนที่มีโอกาสได้ไปใกล้ๆชายแดนของเราก็ไม่ควรพลาดที่จะหามาดื่มนะครับ สำหรับวันนี้เนี่ย ผมมีเพิ่มเติมนี้คือ ตัวเบียร์เนี่ยถ้าเป็น stout เนี่ยครับสมมุติว่าเราเปิดไฟนะฮะทั้งหมดทั้งห้องเลยแล้วเรามีดวงไฟอยู่ตรงนี้สักดวงหนึ่งคืออย่างที่เพื่อนๆเห็นนะฮะผมมี ไฟ เดี๋ยวให้ดูนะครับ เป็นไฟ โคมไฟนะฮะแล้วเรายกแก้วเบียร์ขึ้นมาส่องนะฮะเราจะไม่เห็นดวงไฟทะลุเบียร์มาเลยฮะคือมันจะดำสนิทมันจะดำสนิทแต่ถ้าเราปิดไฟทั้งหมดเนี่ยแล้วเราส่องเนี่ยโอเคอันนั้นอาจจะมีโอกาสเห็น สีมันทะลุมันออกมาฮะ การที่เราเปิดไฟอย่างเงี้ยแล้วเรามีโคมไฟอย่างเงี้ยแล้วเรายกแก้วเบียร์ขึ้นส่องเนี่ย สีที่ดำสนิทอย่างเงี้ย คุณภาพอย่างเงี้ยมีเฉพาะในเบียร์ stout นะครับเพราะผมเคยส่ง dark lager หรือเบียร์ Dunkel แล้วเนี่ยมันยังเห็นเป็นไฟลอดออกมานะฮะนั่นเบียร์ stout ที่มันดำเนี่ยมันดำจริงๆแล้วตัวนี้ก็ดำจริงๆนะฮะ แต่เรื่องของฟองตัวนี้ ความละเอียดของฟองและความคงรูปของฟองเนี่ยไม่ผิดหวังเลยรสชาติไม่ผิดหวัง ผมบอกได้เลยว่า อันนี้ผมไม่ได้สปอนเซอร์หรืออะไรมานะฮะแต่ผมอยากให้เพื่อนๆอยากให้จริงๆว่าเพื่อนๆคนไหนที่รักเบียร์ stout เนี่ย ที่เคยดื่มเบียร์ stout มาเนี่ย ทดลองดื่ม แล้วจะรู้ว่ามันมี สิ่งดีๆหลายอย่างที่อยู่ใกล้ๆเรา รสชาติดีๆหลายอย่างที่อยู่ใกล้ๆเรานะฮะไม่ต้องบินไปไกลถึงต่างประเทศ เพื่อนบ้านประเทศเพื่อนบ้านเรานี้ก็มีนะครับ ก็ หรือบางคนอาจจะชิมแล้วไม่ถูกปากแต่ก็ถือว่า เบียร์ stout ตัวนี้เนี่ยไม่ได้รสชาติเหมือนเบียร์ stout ทั่วไปก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ในการชิมเบียร์ครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากที่สนใจ คลิกเข้ามาชมกันนะครับ ชนแก้วครับ